ปัญหาเรื่องปลวกที่เป็นสัตว์ตัวเล็กๆ แต่การทำลายล้างมหาศาล วันนี้จะมาช่วยกำจัดปลวกด้วยโปรฟีน่า 5TC โปรฟีน่า 5TC สารออกฤทธิ์คือสารฟิโปรนิล สารฟิโปรนิลเป็นสารเคมีกลุ่มเฟนิลไพราโซล ซึ่งเป็นสารชนิดใหม่ ใช้สำหรับกำจัดปลวกได้ดี จุดเด่นคือมีกลิ่นอ่อน ใช้โปรฟีน่า 5TC 1 ลิตร ผสมน้ำ 200 ลิตร นำโปรฟีน่าที่ผสมน้ำแล้วไปเทราดหรืออัดลงดิน โปรฟีน่า 5TC ยึดเกาะเม็ดดินได้ดี กลิ่นไม่ฉุน ไม่มีฤทธิ์ไล่ปลวก ทำให้ปลวกเข้ามาในบริเวณที่มีสารเคมีโดยไม่รู้ตัว เมื่อปลวกได้รับสารเคมีเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นการกิน การสัมผัส ปลวกก็จะเกิดอาการป่วย เมื่อปลวกกลับไปที่รัง ไปสัมผัสกับปลวกตัวอื่นๆ หรือสัมผัสนางพญา ก็จะเกิดอาการป่วยเช่นเดียวกัน เมื่อนางพญาวางไข่ไม่ได้ ปลวกก็ไม่สามารถแพร่พันธุ์ได้ อาการป่วยของปลวกเกิดจากสารฟิโปรนิลของโปรฟีน่า 5TC ออกฤทธิ์ยับยั้งของระบบประสาทและกล้ามเนื้อให้ทำงานมากกว่าปกติ ทำให้เกิดการชักและตายในที่สุด โปรฟีน่า 5TC ยังมีฤทธิ์ตกค้างในดินได้ประมาณ 3 ปี ทำให้ป้องกันกำจัดปลวกได้ยาวนาน ดังนั้นบ้านที่ใช้โปรฟีน่า 5TC ก็จะปลอดภัยจากปลวกอย่างแน่นอน โปรฟีน่า 5TC สูตร EC 1. กลิ่นไม่ฉุน 2. ไม่ไล่ปลวก ทำให้ปลวกไม่รู้ตัว ปลวกตายแบบต่อเนื่อง ตายยกรัง 3. ปลวกกินตาย ปลวกสัมผัสตาย 4. ยึดเกาะเม็ดดินได้ดี ทนต่อการชะล้าง